เห็นไหมมาจับอีกไหมมามาเล่นกันมาเล่นกับบิ๊กโชว์มาเขาชื่อบิ๊กโชว์มา
อ่าน่ารักดี
เห็นไหม
อ่ะนี่คือแกะ นะ นี่คือแกะ
เคยข่าวแล้วไอ้ตัวเนี้ย
ออกมาออกมา อันนี้คือ
เกินป่ะ
แกงป่านะครับอืม
ถ้ากดติดตามน้องเอพาเที่ยวด้วยนะครับ
วันนี้ เรามาที่ฟาร์มแกะกันแล้วนะคะทุกคน ฟาร์มแกะที่ดัง ใช่ไหม
ฟาร์มคาเฟ่ฟาร์มแกะ
ใช่ ที่นี่จะมีค่าเข้า น่าจะร้อยยี่สิบบาท ว้าวแล้วเด็กเสียไหมเนี่ย
มีให้อุ้ม มีให้อุ้มแกะแล้วก็ให้อาหารแกะ มีแกะล้วนๆ
แกะล้วนๆ
อุ้มแกะก็ได้ห้าสิบบาท
แกะเนี่ย อ๋อเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
นะครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ซื้อจำหน่ายตั๋วนะครับ ก็เป็นค่าเข้านะครับ เป็นผู้ใหญ่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ เด็กนะครับ ความสูงเกินไม่เกินหนึ่งร้อยเซนนะครับ ก็ ไม่เสีย แต่ถ้าเกินก็ คิดเป็นจำนวนนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเช่นกันนะครับ ข้างในก็จะเป็นเรือพายักอ่าพายเรือคายักครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ขี่ม้าตัวนี้ละสามร้อยบาทนะครับ อ่า อืมนี่ได้กินได้กินอ่านี่
อยู่
นี่ครับ
นี่ครับ ได้แล้ว
ได้แล้ว
กินอะไร
อ่า
อ่ะกินขี้แกะ
โอเค
<laughs>
ในว่าได้กลิ่นอะไรในถามว่ากลิ่นอะไร นู่น นี่เป็นฟาร์มเลย เห็นปะ ไปดูข้างในกันนะครับ อันนี้ครับ อ่า แกะเนี้ยครับ ก็มาทำความสะอาดนะครับ อันนี้ก็มาอาบน้ำแกะแล้วก็เป่าเป่าลมนะครับ นี่เป่าลมแกะเลยตรงนี้เลย นี่ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวดูข้างในกันก่อนนะครับ อ่าแกะที่นี่ก็สะอาดนะครับ เพราะว่าเขาจับทำความสะอาดมาอาบน้ำ โอเค เดี๋ยวดูข้างในต่อนะครับ
อ่า ระหว่างทางก็จะมีแม่น้ำ อันนี้เป็นทางเข้าทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน
มีคาเฟ่ตรงนู้นแล้ว
ว้าข้างในก็จะมีคาเฟ
นี่แกะแกะแกะ
่ แล้วก็จะมีแกะมาแกะนี่เขาเอามาจากต่างประเทศ แกะก็น่าจะขนนุ่มมาก
เดี๋ยวเราจะลองไปอุ้มกับจับแกะ
เออ จับแกะเถอะ แต่ข้าง
แต่แต่เราก็
ตั๋วที่ได้มาก็จะเป็น ตั๋วที่ไหน ไหน
ฝรั่งเศส
ไหนตั๋วเนสอะ ตั๋วฝรั่ง เดี๋ยวเอาไปซื้ออะไรนะ
ค่ะ
ตั๋วไปเป็นส่วนลดต่อใบใบละสี่สิบบาท เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำในคาเฟ่กัน
น้ำอ่ะ
ก็ตกค่าเข้าก็คนละแปดสิบ มา เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันทุกคน
คันลงครับ
ก็จะมีการขี่ม้า ว้า
ขอตัวครับขอตัว
เดี๋ยวมันหายนะ
เอาไป
ไปข้างใน
เอากล้องของคุณนะครับ กล้องไปโทรศัพท์
อันนี้มีบริการเรือคายักข้างล่าง ข้างในข้างใน
น้ำเหลืองเลย ไป ไม่ใช่
อันนี้ทางเข้ามา สวยอยู่นะ อ่า นี่เรามาเจอแกะ
ได้ไปอาบน้ำมาเห็นไหมจับผมมาผม
อันนี้อุ่น แกะตัวนั้นอาบน้ำมา
ให้ลองจับดิ
นี่ตัวนี้ก็จับได้
มาจับตัวนี้ค่ะลูก เห็นไหมมาจับอีกไหมมามาเล่นกันมาเล่นกับบิ๊กโชว์มาเขาชื่อบิ๊กโชว์มา
อ่า น่ารักดี
เห็นไหมเนี่ยกอดคอได้กอดคอสิกอดคอดิอ่ะกอดคอมานี่บิ๊กโชว์มานี่ บิ๊กโชว์เออเห็นไหมดูพี่เขากอดได้เห็นไหมไม่เป็นไร
ไหนเน้นเน้นยืนตรงนี้ ยืนข้างแกะตรงนี้ ยืน อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่
นี่นะ ในวันแม่
ว้าว แกะเยอะมาก
ให้หวาน
อ๋อ แกะเยอะมาก ตอนนี้ก็จะมีแกะ เดี๋ยวเราไป
Found you when your heart was broke. I
น่ารักอะ
up until it overflowed. Took it so far to keep you close.
ว้าว แกะเดินหนี
I was afraid to leave you on your own. Said I'd catch you if you fall.
เนทหันหน้ามา
And if they
ระวังเหยียบขี้
And then I got you off your knees,
เนทไปยืนตรงนี้
right back on your feet, just so you can take advantage of me. Tell me how's it feel sitting up there, feeling so high,
หันหน้ามา ไปเดิน
ไปซื้ออาหารดีกว่า
ร้อยหนึ่ง
เออ ไอพี่จับตัวนั้นดีกว่า
จับตัวไหน เนท
เอ๊ะตะกี้มันวิ่งก้นใส่
อืม
ไปซื้ออาหารปะ
no นี่คือแกะ นี่ฐานะมา นี่คือแกะ นะ นี่คือแกะ โทรศัพท์ นะ แกะใหญ่มากนะเน็ตเอาใหม่เอาใหม่
อุ้ย อุ้ยมันกระเดิมแล้ว
อ่ะเดี๋ยวแม่ถ่ายให้ เน็ตยืนตรงนี้ เปิดให้หน่อย
อันนี้
อันนี้ อันนั้นหาแม่เน็ต
แกะด
ตัวนีู้มันเพิ่งไปอาบน้ำมันแน่ๆหอม
มันเหม็นเหรอ หอมตรงไหน ถ้ามันอาบน้ำมามันจะขาวอันนี้ไง
นี่ข่าวแล้ว
ขายคือกันกด
นี่ไงข่าวแล้วไอ้ตัวเนี้ย
ได้ยังไง
ขยับมาแล้ว
ปิดนะ แกะลุม แกะลุมละ
อ่ะ
แกะลุม อย่าร้องนะ อย่าร้องนะแกะ ตกใจอ่ะ
อ่ะ
เฮ้ยมันก็เห็นนะ
อ่ะอ่ะ
อุ้ยอุ้ยไอ้ที่เขา
ไม่ไหนเลย
ฮะ
ดีมากตัวเนี้ย
ไม่ไปไหนเลยไม่ไปไหนเลย
ตัวนี้ดีมากดีมากไม่ไหนเลยเออ
ยังไงถ่ายเลยเด้
ไกลไกลเนี่ยโอเค
เอ๊ะฐานะหาปะ
ไปไปลูบไปลูบหน้าน้อง
มาแล้ว
อุ้ยตัวนั้นก็น่ารัก
ก็ได้ ไปลูบหน้าน้อง
มันดมใหญ่เลย
ตัวนี้ตัวนี้
จะถ่ายแบบโอ้ยมันมาแล้วเนี่ยตัวเนี้ยน่ารัก
ไหนอ่ะ
เน็ตเอาหน้าออกมา
จับได้พี่จับได้ ตัวผู้ครับตัวเมีย
โอ้เนี่ยเนี่ยตัวนี้ฟู
อันนี้อาบน้ำยัง
ไม่รู้
อาบเลยเอาอาบเลยครับ
อาบยังอาบยัง
อาบแล้ว
ตัวไหนถ้ามันอาบมันจะเปลี่ยนสีเหรอพี่
อ่ะ
หอมไหมตัวเนี้ย
หอม
ไม่ต้องกลัวครับพี่น้องไม่ทำอะไรครับน้องแค่อยากกินอาหาร
ว้าย เร็วเร็ว
อ่ะอ่ะ อ่ะ
เอ้ยนี่ขอนั่งนั่ง
อันนี้นั่งง่ายเอาพอกันเอาปิดกล้องนะ เดี๋ยวไปตัด
เนสเนสเนสชอบ
ตอนนี้น้ำยังเปิดอยู่เลย
มันจะอยู่ร่มๆมันชอบอยู่ร่มๆไหนไหม
อยู่แล้วมันก็ขี้ อุ้ย
ว้าย
อืม
มันร้องไงตกใจอะไร
มันร้อน
ไม่มันร้องแง แงตกใจ
เร็ว
โอ้ย
แหม
แกมาแล้ว
เอาไปแล้ว
เอ้ยแกตัวนี้มา
อ่า
โอ้ยเนี่ยดมตูดแกะ
ก็ เรา เลี้ยงแกะเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไป หาซื้อน้ำกินนะครับตรงนี้ แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ไปหาข้าวกลางวันกินนะครับอันนี้น่าจะเป็นหน้านอกคาเฟ่นะเดี๋ยวไปหาร้าน ค้ากินนะครับ พอเราเลี้ยงเลี้ยงแกะเสร็จนะครับเราก็มาในคาเฟ่นะครับอันนี้เราจะมา ดูเมนูนะครับ
เอาเอาอะไรนะเอาบัตร
อ่า อาบัตร
แรก
อันแรกนี่ใช้บัตรแรก
อืม
อืม
เมนูก็เมนูก็เยอะนะ
เอาน้ำอะไร
มีน้ำมา
คนได้แก้วหนึ่ง
อืม
อันที่เนชอบอ่ะอันนี้ของ
อ๋อนี่ไงมีเมล็ด กาแฟ หอม
อัน
อืม อันนี้ชาเขียวนมนี่ไงหลอด ได้มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวลองชิม
กินได้ไหมเนาะ หนึ่งหลอด อ่า อ่ะนั่งตรงไหน
ข้างใน มีปลาตาม
โซฟาโซฟา เอาโซฟาดีกว่า
เออในหน้าของ
นี่นี่ไม่เอามันสูง นี่ตรงนี้ตรงนี้แหละนี่เนสนั่งอันนั้นพี่เขานั่ง นี
อ้าว่ตัวเนี้ย
ไม่พี่เขาน่าจะไปแล้วมั้งไม่มีคนนั่งแล้ว เดี๋ยวจะนั่งมุม นั่งมุมนี้แหละ
เราจะมากินชาเขียวนมสด
เราจะมากินชาเขียว เป็นไง อ่า รสชาติ เป็นไง เดี๋ยวเรามาชิม ไก่ย่าง อืม อร่อยไหม
ครับ
อืม อืม
ปั๊บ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  โอ้ยกัดนิ้วตัวเอง
กรอบเนาะ
อืม
อืม จานนี้ใช่ป่ะ ไหนยกจาน จานนี้ราคา อืมอืม กรอบมากอืม
ไก่
อร่อย
ไก่กรอบบ้าง
อืม
ไก่กรอบอะไร
ไก่จานละร้อยเก้าสิบบาท ราคากับความอร่อย ก็คุ้มอยู่นะ มันกรอบดีอ่ะ
เนื้อเน้นครับเนื้อเน้นเน้น
อืม
นี่ครับเนื้อเน้นเน้น
มองไม่เห็นหน้าจอ อืม แมลงวันมันก็จะตาม ตามมากับอะไรนะ
ส้มตำ
ส้มตำ อันนี้ตำโคราช ตำตำอร่อยนะเขาว่า
นี่ครับเน้นนะครับเนื้อ
อืม กรอบ
ครับ นี่ครับเท่านี้ครับ
พอแล้ว อืม อืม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 
นี่แกงป่า
อันนี้คือ
เกินป่ะ
แกงป่านะครับ
แกงป่าไก่
อืม
อืม
อืมป่ะ
อร่อย เรามาดูแกงป่ากัน อ้าว
อืม
ลองชิมเลยครับ
อืม
นี่แกงป่านี่เขาใส่หน่อไม้นะ
ลอง ที่นี่จะมีแมลงวัน
เดี๋ยวลองชิมก่อน
เพราะว่ามันมากับส้มตำ ลองกินนะ อร่อยไหม เป็นไง
ผมคิดว่า มัน
นะครับ
มันจืด
แค่หนัง
มันจืดนะ อันนี้จืด ไอ้บอกความจริง
เหรอ
อืม บอกความจริง เอออันไหนที่ว่ารีวิวก็ว่าอร่อยก็อร่อยนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบมันจืด
ลืมบอกว่าเผ็ดเผ็ด ใช่ปะ
อืม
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 ขอ
จืดเป็นไง
อืม ขอตัวไปทานก่อนโอ้โห แมลงวันครับ ตอนแรกไม่มีครับพอปลาร้ามามามีเยอะเลยครับ ขอตัวไปทานก่อนครับ บ๊ายบาย